เมนูลูกรักวันนี้แม่ตั๊กกี้นำเสนอสปาเกตตี้ไส้กรอกค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ก็จะมีไส้กรอก ไข่ กระเทียม น้ำมัน ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศ และเส้นสปาเกตตี้ต้มสุกค่ะ ต้มสุกเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำออกนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณนี้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เมื่อกระทะร้อนน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เราก็จะทำการเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากระเทียมจะสุกและมีกลิ่นหอมดีค่ะ เมื่อกระเทียมของเราหอมได้ที่แล้วก็เหลืองๆประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการใส่ไส้กรอกลงไปผัดค่ะ ใส่ไส้กรอกลงไปผัดจนกว่าไส้กรอกจะสุกนะคะ ตามที่เราพอใจเลยค่ะ เมื่อไส้กรอกของเราสุกได้ที่นะคะ เราก็จะทำการใส่ไข่ที่เราตีไว้นะคะ ลงไปในกระทะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการผัดไข่นะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ เมื่อไข่เราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการใส่น้ำซอสต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ กะปริมาณเอานะคะทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะทำเยอะทำน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แม่ๆอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ใส่ทีละนิดนะคะ จากนั้นเราค่อยชิมรสชาติทีหลังนะคะ เราค่อยใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ พอใส่ซอสทุกอย่างลงไปนะคะ เราก็คนให้เข้ากันผัดจนกว่าจะเข้ากันนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็ได้อาหารลูกรักพร้อมเสิร์ฟวันนี้เมนูสปาเกตตี้ไส้กรอกค่ะ เมนูง่ายๆที่ลูกชอบแม่ๆลองไปทำให้ลูกทานดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเหรอคะ
อือหือ
โอเค กินเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่
ยินดีค่ะ กินเยอะๆนะคะ
อือหือ